สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านครับ ช่อง SATEL Channel ครับพบกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงครับ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับระบบจานดาวเทียมครับ solarcell แล้วก็กล้องวงจรปิดครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามารับชมแล้วถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจสนับสนุนด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ใช้กล่องดาวเทียมนะครับเวลาเปิดมามันก็จะเป็นช่องโฆษณาขายของนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งค่าเพื่อเปิดมาให้เป็นช่องเดิมที่ เราดูครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นคนแก่หรือว่าคนมีอายุนะครับเปิดมาก็จะรับชมได้เลยนะครับ กล่องที่นำมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็นกล่องรุ่น HD Q168 นะครับอันนี้เป็นของ infosat นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็สามารถที่จะใช้หลักการเดียวกันในการตั้งค่า ให้เปิดมาแล้วก็เป็นช่องเดิมที่เรารับชมอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอพร้อมกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิด ไฟเข้ามาที่กล่องนะครับ ไฟจะเริ่มติดตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้า pop up นะครับ นี่เปิดมาก็จะทำการขายของก่อนเลยนะครับ วิธีการนะครับ ตั้งค่าเปิดมาให้เป็นช่องเดิมครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการกดเมนูเข้าไปเลยนะครับกดเมนูครับผมกดเมนู ให้ไปที่ตรงคำว่า ระบบนะครับระบบรูปเฟืองครับ เราก็กดโอเคเข้าไปเลยครับกดโอเค ในเมนูนี้ มันจะมีตั้งค่าต่างๆนะครับเรามาที่หัวข้อ อื่นๆกันได้เลยนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีการตั้งค่า อื่นๆนะครับ การตั้งค่าให้หมดเวลาของ OSD ก็ตั้งได้นะครับผมความโปร่งใส ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้มันมืดทึบเท่าไหร่นะครับนี่ ความโปร่งใสของ OSD นะครับสามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ใช้เวลา5วินะครับในการดับไปนะครับผมส่วนเสียงปิ๊บมันใช้ไม่ได้นะครับ หัวข้อที่เราจะมาแก้ไขวันนี้ก็จะเป็นตรง Home Channel นะครับ ปกติมาจากโรงงานก็จะเป็นคำว่า on ครับเราสามารถที่จะกดปุ่ม ซ้ายขวานะครับให้เป็นคำว่า off นะครับนี่ครับ ตั้งเสร็จเราก็กดปุ่ม exit ออกไปได้เลยครับปุ่ม exit นี่นะครับ กด exit ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับเปิดมามันจะเป็นช่องเดิมนะครับ สมมุติว่าเราชอบดูช่อง สมมุติว่าเราต้องการเปิดมาให้เป็นช่องไทย PBS นะครับช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเปิดมามันก็จะอยู่ช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ครับ ดูซิว่ามันจะยังอยู่ช่องไทย PBS หรือเปล่านะครับ เปิดมามันก็จะเป็นช่องไทย PBS ที่เราปิดไว้ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็สามารถ กดโอเคหรือว่ากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ ถ้าหากเราโปรแกรมให้กับลูกค้าสำหรับคนมีอายุนะครับ ก็จะสามารถรับชมได้ง่ายขึ้นครับผม สำหรับคลิปแนะนำวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้า 1 ทุ่มตรงครับ